แกรนด์แคนยอน ชลบุรี แปดนาฬิกากับสามนาทีแล้วนะครับ พวกเรา ปั่นจักรยานท่องเที่ยวมาจากศรีราชาบางพระ นะครับเพื่อนสมาชิกบางท่านก็ บ้านอยู่ละแวก ถนนข้าวหลามนะครับโกสินทร์นะครับ มาถึงแล้วตอนนี้นะทางสุขไปด้วยกัน โอ้โห อลังการอลังการ บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้า อ่ะ ไปสบาย แดดยังไม่มานะครับนู่นบ้าน ลุงมะนาวอยู่ เลย กองหินไปนู่น นะ อยู่ใกล้ๆลุงมะนาวเคย มาที่นี่อยู่ บ่อยๆนี่คือพื้นที่ แกรนด์แคนยอนอยู่ริมทางรถไฟ พวกเราปั่นลัดเลาะเลียบทางรถไฟมาเรื่อยๆ บรรยากาศ ดูเรามาด้วยกันนะครับเพื่อนสมาชิก ปั่นท่องเที่ยวด้วยเรี่ยวแรงเรา สร้างสุขไปด้วยกัน นะครับ happy สุดๆเลย เดี๋ยวเซลฟี่กันหน่อยเซลฟี่กันหน่อยกับพี่น้อยเซลฟี่กันหน่อย
นรก